สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับชาวปีชวดนะคะ เข้าสู่การทำนายดวงประจำเดือนมีนาคม 2565 ค่ะ การทำนายในครั้งนี้จะเป็นการทำนายของชาวปีชวด ผู้ที่เกิดปีชวดนะคะ ผ่านการทำนายด้วยไพ่ทาโร่หรือว่าไพ่ยิปซีนั่นเองค่ะ ในเดือนมีนาคม 2565 นี้ ชาวปีชวดนะคะ จะมีอะไรเกิดขึ้นมาในดวงชะตาบ้าง แล้วจากนั้นจะเป็นการเจาะลึกนะคะ เป็นเรื่องๆคือเรื่องของการงานการเงินโชคลาภ สุขภาพและความรักค่ะ ขอไพ่ทาโร่ทำนายดวงชาวปีชวดนะคะ ในเดือนมีนาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง ผู้ที่เกิดปีชวด นักกษัตริย์ปีชวดนะคะ ดวงของคุณในเดือนมีนาคมนะคะ ในแต่ละด้านจะเป็นอย่างไร ฝากกดติดตามให้กำลังใจ Channel นายทาโร่พยากรณ์ by ครูเอด้วยนะคะ ทำคลิปทุกวันเพื่อมาทำนายดวงเป็น guideline เป็นแนวทางให้กับทั้ง 12 ราศีผู้ที่เกิดทั้ง 7 วันและนักกษัตริย์ทั้ง 12 นักกษัตริย์ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวขอปรับกล้องนิดนึง เรามาดูหน้าไพ่กันนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะอ่านหน้าไพ่สื่อพลังงานบวก ผู้ที่เกิดปีชวดคะในเดือนมีนาคมนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะติดต่อกับคนทางไกลนะคะ คนทางไกลจะมีการติดต่อหากันอาจจะติดต่อเรื่องของการงานหรือว่าไม่ได้เจอกันนานแล้วนะคะ มีการติดต่อหากันใช้เทคโนโลยีในการที่จะสื่อสารติดต่อกับคนทางไกล อีกกรณีหนึ่งคือมีเกณฑ์ให้ต้องตัดสินใจนะคะ มีเรื่องให้ต้องตัดสินใจหรือว่าลังเลใจตัดสินใจไม่ได้ค่ะนะคะ คุณจะสบายขึ้นนะคะ สบายขึ้นในลักษณะที่มีเงินใช้ มีเงินจ่าย อยู่สุขกายสบายใจนะคะ มีกินมีใช้ แต่อาจจะมีภาระที่จะต้องรับภาระหนักในการที่จะเป็นผู้นำนะคะ ในการที่จะมีลูกน้องหรือว่าสั่งการนะคะ manage สิ่งต่างๆนะคะ คนรอบข้างของคุณพูดจารู้เรื่องนะคะไม่ว่าจะเป็น partner ทางธุรกิจหรือว่าเป็นบุคคลรอบๆข้างเนี่ยนะคะ การสื่อสารการเจรจาการคุยกันรู้เรื่องนะคะ แล้วก็หมายถึงคนที่จะมาช่วยงานคุณด้วย ดังนั้นเลยทำให้คุณสบายนะคะ การที่คุณมีคนเนี่ยพูดจารู้เรื่องนะคะ แล้วก็ มีคนอยู่รอบๆข้างคอยช่วยการช่วยงานคุณนะคะ จะทำให้คุณสบายขึ้นเนาะ แล้วก็เงินเข้าเยอะนะคะ นักกษัตริย์ปีชวดคะ ในเดือนนี้เงินเข้านะ เงินเข้าค่อนข้างที่จะเข้ามาเยอะน้ำขึ้นให้รีบตักนะคะ ช่วงไหนงานเยอะเงินมันจะมากับงาน ถ้าช่วงไหนงานเยอะนั่นหมายถึงเงินจะหลั่งไหลเข้ามา อย่าเพิ่งขี้เกียจนะคะ ก็ทำไปเรื่อยๆก่อน เพราะว่ามันจะมาเป็นช่วงๆ มาเป็นช็อตๆนะคะ มันไม่ได้มาแบบนี้ตลอดไปค่ะ สิ่งที่ต้องระมัดระวัง ระวังเสียใจ ระวังอกหัก ระวังโดนแทงข้างหลัง ระวังเจอรักสามเศร้านะคะ ก็คงจะต้องอดทนแหละค่ะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะต้องเหนื่อยหน่อยในปีในเดือนมีนาคมนี้นะคะคงจะต้องต่อสู้ฝ่าฟันแล้วก็เหนื่อยหน่อยนะคะบางคนอาจจะเป็น แม่เป็นม่ายเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะดังนั้นคุณจึงต้องอดทนเพื่อที่จะเป็นผู้นำเป็นหลักให้กับคนที่อยู่ข้างหลังของคุณนะคะคนที่คุณต้องคอย support ดังนั้นคุณจะต้องเหนื่อยหน่อยแต่ว่าความเหนื่อยของคุณนั้นน่ะมันจะส่งผลดีนะคะ โลกอ่ะไม่ได้แบบโหดร้ายมากจนเกินไปถ้าคุณตกอยู่ในสภาวะที่เดือดร้อนคุณจะต้องเลี้ยงลูกคนเดียวนะคะหรือว่าคุณจะต้องรับผิดชอบอะไรเยอะๆเนี่ยนะคะ เบื้องบนเขาก็จะส่งอะไรที่มัน เป็นกีฟเป็นรางวัล นะคะมาให้กับคุณดังนั้นคุณก็จะไม่ต้องเจออะไรที่มันหนักหนาสาหัสสากรรจ์หรอกนะคะมันก็จะมีอะไรที่มาช่วยทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าง่ายขึ้นดีขึ้นนั่นเองอย่าเพิ่งท้อนะคะข้ามพ้นไปให้ได้ถ้ามีอุปสรรคมีปัญหาอะไรเหนื่อยยากอะไรเนี่ยคุณก็ข้ามพ้นไปให้ได้นะคะเพราะว่ามันจะไม่ยากจนเกินไปนะคะจะมีอะไรเข้ามาช่วยทำให้คุณนั้น ดีขึ้นนะคะก็เหมือนกันเนี่ยค่ะนะคะคู่กันเลยนะคะเจอเรื่องลำบากจะต้องรับผิดชอบอะไรคนข้างหลังเยอะแยะมากมายคุณก็จะมีคนเข้ามาช่วยเข้ามาประคับประคองนะคะคุณก็ยังมีไม้อีกอันนึงเนี่ยที่คอยค้ำจุนคุณอยู่นะคะแล้วก็คุณน่ะจะ มีอำนาจด้วยนะคะมีอำนาจนะคะถ้าคุณมีแฟนนะคุณจะข่มแฟนนะคะหรือว่าแฟนจะยอมแต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายปีชวดเป็นผู้ชายนารีอุปถัมภ์แฟนอาจจะอยู่เหนือกว่าในหาเงินได้เก่งกว่านะคะมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีกว่าหรือว่าแฟนยอมแฟนนั่นเองนะคะแต่ผู้หญิงก็จะ support นะคะก็นารีอุปถัมภ์ ระวังว่าในครอบครัวนะคะจะมีเรื่องของมือที่3นะคะจะมีผู้หญิงเจ้าเสน่ห์เข้ามาหรือว่าคนมีเสน่ห์เข้ามานะคะทำให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวนั้นน่ะมันหวั่นไหวมันมีมือที่3เข้ามาหรืออีกกรณีหนึ่งก็คืออารมณ์แปรปรวนขึ้นขึ้นลงลงนะคะผู้หญิงในบ้านเนี่ยอารมณ์แปรปรวนเหวี่ยงง่ายขึ้นลงง่ายเลยทำให้เกิดความ ร้อนในเกิดขึ้นในครอบครัวในบ้านก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะดังนั้นจึงขอให้ชาว นักษัตริย์ปีชวดนะคะให้สงบจิตสงบใจปลงนะคะแล้วก็ยอมนะคะหรือว่าคุณจะไปนั่งสมาธิไปนั่งวิปัสสนานะคะหรือจะไปปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ถ้ามันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นมาแล้วคุณรู้สึกว่ามันหนักอ่ะมันหนักมันเหนื่อยมันวุ่นวายนะคะโดยเฉพาะเรื่องในครอบครัวเรื่องการงานไม่เท่าไหร่นะแต่เรื่องของความรักกับเรื่องครอบครัวเนี่ยอาจจะนำพาความไม่สบายใจมาให้คุณเลยทำให้คุณต้องปลงทำให้คุณต้องหลีกไปอยู่สันโดษเพื่อที่จะไปสงบจิตสงบใจหรือว่าเข้าไปปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะนะคะแต่สุดท้ายแล้วไพ่ The Star นะคะทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านพ้นไปค่ะดังนั้นสิ่งเดียวก็คือต้องอดทนผ่านมันไปให้ได้แล้วคุณก็จะหลุดพ้นจากความทุกข์ระทมทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ความทุกข์กายทุกข์ใจอะไรที่เจอในเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือว่าเรื่องของครอบครัวเนี่ยคุณจะหลุดพ้นได้นะคะก็จะเคลียร์กันได้คุยกันได้นะคะบางคนอาจจะได้พากันไปเที่ยวต่างประเทศนะหรือบางคนก็อาจจะกลับมาคืนดีกันทะเลาะกันไปเสร็จแล้วกลับมาคืนดีกัน พากันไปเที่ยวพากันไป เยียวยา ไป fix relationship ต่างๆนะคะก็มีเกณฑ์ว่าจะพบกับความสุขความอิ่มเอมชีวิตหรูหราฟู่ฟ้าไปยังสถานที่ที่สวยงามนะคะในช่วงท้ายนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะเราจะมาขอให้ไพ่พรหมยานทำนายดวง ให้กับ ชาวนักษัตริย์ปีชวดนะคะ ทำนายดวงด้วยไพ่พรหมยานค่ะ ในเดือนมีนาคม ชาวปีชวดดวงชะตาจะเป็นอย่างไรอะไรจะเกิดขึ้นมาบ้างมีอะไรที่ไพ่อยากจะบอกอยากจะเตือนอยากจะแนะนำให้กับ นักษัตริย์ปีชวดในเดือนมีนาคม2565ค่ะ เทพธิดาพระจันทร์ พระนารายณ์บรรทมศิลป์พระแม่ธรณี คำทำนายของไพ่พรหมยานนะคะอดีตที่ผ่านมาเนี่ยสบายนะคะชาวปีชวดหลายๆคนเนี่ยอาจจะรักสวยรักงามนะคะชีวิตชิลๆสบายๆนะคะได้มีกินมีใช้มีคนคอยปฏิบัติคอยดูแล support หลายๆอย่างทำให้คุณนั้นมีความรื่นรมนะคะและมีเวลาที่จะดูแลตัวเองมากๆเลยนะคะแล้วก็รักสวยรักงามรักความสบายมีเสน่ห์นะคะที่ผ่านมานะคะปัจจุบันได้ไพ่พระนารายณ์บรรทมศิลป์ปัจจุบันเนี่ยอาจจะบางคนอาจจะไม่มีงานทำหรือบางคนอาจจะเป็นช่วงของการที่ไปสมัครงานแล้วรอเรียกตัวหรือว่าเป็นช่วงเปลี่ยนงานหรือบางคนเป็นช่วงหยุดพักร้อนนะคะสบายค่ะค่อนข้างสบายนะคะหรือขี้เกียจในช่วงนี้ค่อนข้างรู้สึกอืดอาดยืดยาดขี้เกียจนะคะบางทีคุณอาจจะแบบว่าไปได้โชคอะไรมาแล้วก็พอมีเงินแล้วก็ไม่อยากจะทำงานนะอยากจะพักผ่อนอยากจะขี้เกียจอยากจะแบบนอนเยอะๆหน่อยนะคะหรือว่าทำอะไรตามใจตัวเองหน่อยนะคะค่อนข้างที่จะไม่ค่อยกระตือรือร้นสักเท่าไหร่นะชีวิตค่อนข้างที่จะสบายๆนะคะแล้วออกแนวขี้เกียจขี้เกียจเนาะ อนาคตพระแม่ธรณีนะคะคุณจะมี โชคนะคุณจะมีโชคอาจจะเป็นงานใหม่อาจจะเป็นธุรกิจที่มันกระเตื้องขึ้นจากที่ผ่านมามันซบเซาเลยทำให้คุณขี้เกียจอ่ะเพราะว่าเฝ้าร้านไปก็ขายไม่ได้โพสอะไรไปก็ดูเงียบๆแต่จากนี้ในอนาคตอันใกล้ภายในเดือนมีนาคมนี้นะคะคุณผ่านความสบายผ่านความขี้เกียจมาแล้วผ่านการที่ไม่มีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นมาเนี่ยนะคะเงียบเชียบที่ผ่านมามันจะดีขึ้นนะคะมันจะฟู่ฟ้าเงินทองจะหลั่งไหลมาขึ้นนะคะทำให้คุณขยันมากขึ้นนะคะหยิบจับอะไรดูเป็นเงินเป็นทองดูเงินทองมันแบบว่ามันเยอะขึ้นจากการงานนะคะพืชผลทางการเกษตรก็ดีขึ้นด้วยนะคะหรือคุณจะค้าจะขายลูกค้าก็เยอะขึ้นออเดอร์ก็ปังขึ้นนะคะ สำหรับคนที่ทำงานประจำนะคะคุณก็อาจจะเป็นลักษณะของการมันราบรื่นงานการมันราบรื่นขึ้นมันดูเห็นผลงานดีขึ้นงานมันโดดเด่นมีเกณฑ์ว่า อาจจะได้รับ OT นะคะหรือว่าอาจจะได้รับจ็อบเพิ่มเสริมพิเศษต่างๆนะคะก็ดู ดวงจะดีขึ้นนะคะจะมีโชคลาภนะคะมากยิ่งขึ้นแล้วก็มีบางคนอาจจะโชคดีนะคะก็อาจจะถูกหวยอาจจะได้โชคใหญ่ก็ได้นะคะเพราะว่าพระแม่ธรณีเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่า เป็นเทพีแห่งความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะเราจะมาขอไพ่ช่วยทำนายเรื่องของ การงานก่อนค่ะดวงการงานของผู้ที่เกิดปีชวด ในเดือนมีนาคม การงานนะคะมีเกณฑ์ที่จะต้องใช้สติปัญญามากหน่อยนะคะอย่าใจร้อนค่ะการตัดสินใจอะไรนะคะเลือกอะไรตัดสินใจอะไรก็ค่อยเป็นค่อยไปนะคะอาจจะลังเลค่ะดังนั้นก็อาจจะมีเกณฑ์ว่าถ้าตัดสินใจอะไรที่มันผิดพลาดคุณอาจจะขาดทุนนะคะเล็กๆน้อยๆไม่เยอะค่ะหรืออาจจะเสียเปรียบนะคะหรืออาจจะมีในเรื่องของการถูกเอารัดเอาเปรียบนะคะงานเยอะแต่ว่าได้กำไรน้อยหรือได้ผลลัพธ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะแต่ขอให้ขยันทำไปค่ะแล้วเดี๋ยวคุณน่ะก็จะมีโอกาสได้รับผลประโยชน์ผลตอบแทนที่ดีขึ้นหรือคุณอาจจะความขยันของคุณเลยทำให้คุณน่ะได้มีคนมาติดต่องานคุณเพิ่มนะคะเลยทำให้คุณมีช่องทางทำมาหากินเนี่ยหลายช่องทางมากยิ่งขึ้นหรือคุณอาจจะ ไปเจอกับ คนอื่นแล้วมาชวนคุณไปประกอบ หุ้นส่วนทำธุรกิจก็ได้นะคะดังนั้นการงานของคุณช่วงแรกๆอาจจะดูซบเซานะคะช่วงแรกๆอาจจะดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แต่พอมาช่วงหลังๆเนี่ยมันก็เริ่มที่จะหลั่งไหลเข้ามากระเตื้องมากขึ้นลูกค้าเยอะขึ้นนะคะมีโอกาสให้เงินหลั่งไหลเข้ามาหลายด้านมากยิ่งขึ้นนะคะคุณก็อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะได้เป็นเจ้าของกิจการเปิดเพจใหม่ขายออนไลน์นะคะหรือว่าเงินมันดีขึ้นธุรกิจมันดีขึ้นนั่นเองค่ะแรกๆอาจจะซบเซาอดทนหน่อยนะคะ ต่อไปค่ะ ดวงการเงิน ดวงการเงินจะใช้จะจ่ายอะไรนะคะ ให้มีเหตุมีผลแล้วก็ให้ระมัดระวังการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะคะ ใช้จ่ายแบบว่า ไร้สติอะนะคะ หรือมีช่องทางการจ่ายเยอะหรือว่าใช้จ่ายตามอำเภอใจนะคะ ก็ให้ระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายนะคะ การเงินจะได้มาจากการงานนะคะ คุณอาจจะได้งานเพิ่มขึ้น หรือคุณอาจจะมีความรับผิดชอบในหน้าที่การงานสูงขึ้น รายได้ดีขึ้น ลูกค้าเยอะขึ้นนะคะ ได้ connection ใหม่ ได้ลูกค้าใหม่นะคะ แต่การมีเกณฑ์ที่จะต้องแบบสื่อสารกับทางไกลนะออนไลน์จะดีนะเนี่ยนะคะสำหรับในเรื่องของการเงินนะคะ งานออนไลน์ งานที่ใช้เทคโนโลยี การขายบนแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยนะคะ คุณจะได้ผลกำไรงอกเงยนะคะ เหมือนกับ ออกดอกออกผลนะคะทำอะไรไปแล้วมันออกดอกออกผลงอกเงยนั่นเองนะคะ การเงินค่อนข้างดีทีเดียวเลย ต่อไปค่ะ ดวง โชคลาภ มีเกณฑ์ว่าจะได้โชคลาภมาแบบลับๆนะคะ อาจจะได้ทุกขลาภนะคะ เจอเรื่อง เสียเจอเรื่องแย่ๆ เจอเรื่องทุกข์ๆก่อน แล้วถึงจะได้เงินได้ทองนะคะ ทุกข์ระทมก่อน แล้วถึงจะได้โชคได้ลาภนะคะ ก็อย่าลืมทำบุญด้วยนะคะ ทำบุญกับเด็กที่น่าสงสาร เช่นเด็กกำพร้า เด็กโสสะ หรือว่ามูลนิธิกระจกเงาก็ได้นะคะ หรือว่าเด็กยากจนทั่วๆไปเนี่ยนะคะ ให้ทุนการศึกษาหรืออะไรก็ได้ ทำบุญกับเด็กนะคะ แล้วคุณก็จะมีโชคนะคะ อันนี้คือไพ่บอกว่าให้ทำบุญกับเด็กนะ ให้เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ให้บริจาคนะคะ ให้ช่วยคนที่ยากไร้นะ ก็จะช่วยเสริมดวงในเรื่องของโชคลาภเงินทองค่ะ ต่อไปดวงความรักค่ะ ความรักนี่ต้อง work hard หน่อยนะคะ เรื่องของความรักเนี่ยต้องเหนื่อยหน่อย ต้องดูแลเอาใจใส่นะคะ แล้วก็ต้องโฟกัสหน่อยกับเรื่องของความรักนะคะ มีเกณฑ์ว่ามันจะดีขึ้นนะคะ ใครที่ยังโสดนะ ถ้าคุณรักใครชอบใครเนี่ย คุณต้องทำงานหนักหน่อยนะคะ คุณต้องแบบแสดงตัวแสดงตนหรือว่าทำให้เขาได้รู้หรือโฟกัสนะคะ ใช้เสน่ห์ใช้หลายๆอย่างเพื่อที่จะ พิชิตใจให้ได้นะคะก็ต้องทำงานหนักหน่อยนะคะแต่ว่าอาจจะยังไม่สมหวังนะอาจจะเป็นเพียงแค่การเริ่มต้นหรือว่าการแค่แบบว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนมีคู่แล้วนะคะก็ช่วยกันทำมาหากินได้เป็นอย่างดีนะคะเงินทองงอกเงยนะคะดูแลซึ่งกันและกันนะคะถ้ามีเรื่องบาดหมางอะไรกันก็มีเกณฑ์ที่จะปรับความเข้าใจกันได้เคลียร์กันได้นะคะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะเอาเป็นว่าเรื่องของความรักเนี่ยก็ พยายามที่จะดูแลซึ่งกันและกันนะคะ ใส่ใจแล้วก็มาสนใจกันหน่อยมาโฟกัสกันหน่อยไม่ใช่แบบทำงานจนแบบลืมกัน ต้องมีการเติมเต็มนะคะบางทีอาจจะพากันไปแบบเที่ยวบ้างพากันไปกินข้าวบ้างพากันไป ใช้เวลาด้วยกันบ้างนะคะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงหรือบางคนอาจจะแบบว่าเปลี่ยนสถานที่นะคะเปลี่ยนสถานที่ จากอยู่บ้านเงี้ย ช่วงสุดสัปดาห์หรืออะไรเงี้ยก็อาจจะไปนอนรีสอร์ทหรือว่าไปตั้งแคมป์หรือไปเที่ยวด้วยกันไปเปลี่ยนที่นอนสักคืนอะไรเงี้ยนะคะก็จะทำให้ความรักของคุณมันดูว้าวขึ้นนะคะมันดูโรแมนติกขึ้นนั่นเองค่ะ สุขภาพของ นักกษัตริย์ปีชวด สุขภาพนะคะให้ระวังเรื่องของกระดูกนะคะ บางทีแบบ เหนื่อยจากการงานทำงานมากไปออฟฟิศซินโดรมนะคะปวดหลังปวดคอปวดบ่าเนาะหรือบางคนเนี่ยอาจจะแบบว่า บางทีแบบไม่ค่อยออกกำลังกายอะนะคะเส้นมันยึดนะคะทำให้คุณรู้สึกว่ามันตึงๆมันเครียดๆนะคะ ระวังเรื่องของความดันด้วยนะระวังเรื่องของความดันแล้วก็เรื่องเลือดลมด้วยค่ะบางทีเราแบบ เราอาจจะแบบชอบกินอะไรตามใจตัวเองเกินไปอะนะคะการที่คุณกินของที่มันมันเกินไปของที่มันเป็นแคลอรี่สูงเกินไปแป้งเยอะเกินไปมันจะทำให้คุณรู้สึกอึดอัดอึดอาดด้วยนะคะก็ต้องระมัดระวังในจุดนี้ด้วยค่ะแต่ก็ไม่ได้มีอะไรที่แบบรุนแรงนะคะกระทบกับสุขภาพมากมายเท่าไหร่นักนะคะ เรามาดูสุดท้ายค่ะการเดินทางจะเป็นยังไง จะปลอดภัยดีไหมจะประสบความสำเร็จดีไหมสำหรับการเดินทาง โอ้การเดินทางเนี่ยนะคะจริงๆดีจริงๆดีจะมีโชคจากการเดินทางไปติดต่อธุระการงานประสบความสำเร็จนะคะแต่มันติดไพ่เดทอยู่ข้างหลังอยู่อันนึงอ่ะเพราะฉะนั้นเวลาจะเดินทางไปไหนเนี่ยให้พกพระเครื่องพกวัตถุมงคลติดตัวไปด้วยนะคะจะได้สบายใจเนาะจะได้แบบมีสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจนะคะเอาละค่ะก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามสำหรับการรับชม Channel นายทาโร่พยากรณ์ by ครูเอคลิปหน้ามาเจอกันใหม่วันนี้ลากันไปก่อนขอให้ทุกคนโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ